ท่านท่านจะมากนิ่งมากนะครับ กลอนที่ท่านแต่งโดดเด่นที่สุดคือกลอนสุภาพหรือกลอนแปดเป็นบิดาแห่งกลอนแปดเลยครับเชิญท่านขึ้นไปนั่งบนเวทีเลยครับขอเก้าอี้ให้ท่านด้วยครับ ท่านมาไกลจากเมืองระยอง พายเรือมาแต่งนิราศมาด้วย เมื่อท่านเขียนกลอน ตอนที่ท่านแต่งกลอนเรื่องพระอภัยมณีนักเรียนรู้ไหมท่านแต่งที่ไหนป หก ท่านสุนทรภู่แต่งเรื่องพระอภัยมณีท่านแต่งที่ไหน แต่งในคุกถูกต้องเก่งมากท่านติดคุก อ่า ท่านก็แต่งหนังสือนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีท่านผูกเป็นเรื่องเลยครับผูกเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา โดย พระอภัยมณีจะเดินเร็วอย่าเดินเร็วมาก อย่าเดินเร็วมากคุณครูเปิดเพลงไม่ทัน ช้าหน่อย slow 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 motion เอาปีกขึ้นมาด้วยครับ ขอโทษกลับเดินมาใหม่ครับ ขึ้นไปเป่าให้ท่านสุนทรภู่ฟังบนเวที เป็นปี ไม่ใช่ขลุ่ยนะครับเป็นปี่ นะ ระหว่างที่พระอภัยมณีเป่าปี่ พระอภัยมณีเนี่ยกับศรีสุวรรณเนี่ยไปเรียนวิชา พระอภัยมณีไปเรียนวิชาศรีสุวรรณไปเรียนวิชา กระบี่กระบอง กำลัง ดูดปี่ไปเป่าปี่อยู่ นะครับ เป่าจริงนะครับเป่าเลยครับเป่าครับเป่า เสียงปี่นั้นได้ไปต้อง หูของผีเสื้อสมุทร ผีเสื้อสมุทรก็เกิดความ อยากจะรู้ว่าเสียงปี่จากไหนก็มองมาที่พระอภัยมณีแล้วก็เดินมาหาด้วยความตอนนี้เริ่มหลงรักแล้วปิ๊งแล้ว มีปองโวนะครับ ที่ขนมปัง มียักษ์ผีเสื้อสมุทรน้องอเมซอน ผีเสื้อสมุทร อันปันและผีเสื้อสมุทร น้องพิมพ์นะครับ ยิ้มด้วยครับยิ้มให้เห็นเขี้ยวเลยครับ หลงรักแล้วขึ้นไปเลยครับขึ้นไปหาเลย ขึ้นไปหาพระอภัยมณี ดูซิว่าเขาจะเลือกพระอภัยมณีคนไหน เอาให้เขาไปเลือกพระอภัยมณีเลยเพื่อที่จะอุ้มลงไปที่เมืองบาดาลใต้ท้องทะเล พระอภัยชอบนะพระอภัยชอบ ไปเลยลูกผีเสื้อสมุทร ชอบคนไหน คุณครูจะรวบรัดตัดตอน คุณครูจะรวบรัดตัดตอนเลย พระอภัยมณีก็ได้เสียกับนางผีเสื้อสมุทรอย่างรวดเร็วว่า ต้องรวบรัดแล้วเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะครับเราเลยลงไปที่เมืองบาดาลเรียบร้อยแล้วได้เสียเป็นเมียผัว และได้หาเก้าอี้ให้เขานั่งหน่อยเก้าอี้ข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนให้นั่งให้เขานั่งเป็นครอบครัวเลย ครอบครัวไปเลยฝั่งนู้นนะครับเป็น ครอบครัวนี้ก็คือนางผีเสื้อสมุทร ก็แปลงกายเป็น อีกภาคหนึ่งผีเสื้อ ไปไหนครับไปไหนไปไหน สินสมุทรไปไหน ขึ้นไปหาแม่ข้างบนครับ อ่าปรบมือให้สินสมุทรหน่อยครับ เป็นยักษ์จ้ำม่ำเลยครับ เพราะเป็นลูกที่เกิดกับนางผีเสื้อสมุทร และก็ พระอภัยมณี เป็นผู้พาไปปีนี้นางเงือกของเรามากันท้องทะเลเต็มมหาสมุทรเลยครับ นางเงือกของเราทีนี้สินสมุทรก็ไปเคลื่อนปากถ้ำไปดันก้อนหิน สินสมุทรไปไปดันก้อนหินครับอืดดันก้อนหินพาพ่อหนีออกจากปากถ้ำดันดันอืดเอามือดัน อืด ดันวันนี้ก็ไม่ได้ออกจากถ้ำหรอก เออเออดันไปดันเออเออดันไปอีกเออดันเออพระภัยไม่ต้องดันครับพระภัยพระภัยเราไม่ไม่มีแรงขนาดนั้นพระภัยเป่าอย่างเดียวครับโอ้เป่าไปวันนี้หมดแล้วล่ะลม วันนี้วันนี้พระภัยจะกินข้าวเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าครูสั่งให้เป่าตลอดเลยอ่ะเป่าครับพระภัยเป่าปี่เพื่อจะช่วยลูกดันก้อนหินครับ แล้วก็เราจะพบกับฝูงของเงือกเงือกเป็นสัตว์ในจินตนาการที่สุนทรภู่ได้แต่งขึ้นขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าบรรดานางเงือกของเราด้วยครับ มีทั้งอนุบาลหนึ่ง อนุบาลสองนะปหนึ่ง อ่าปอะไรอีกปสองปสามแล้วเนี่ยนี่ปสี่แล้วใช่ไหมอ่าปสี่ นี่ปสาม รวบรัดตัดตอน นางเงือกกับพระอภัยมณีก็เกิดความความอะไรต่อกัน ปิ๊งปิ๊งปิ๊งกันเกิดความรักเพราะนาง เงือกนี้ได้ช่วย พระอภัยมณีหนี จากนางผีเสื้อสมุทรก็เกิดความรักก็เลย ได้เสียกันเลยอ่านะ เป็นไหวไหมครับท้องทะเลอ่าท้องทะเลไปนั่งพักดื่มน้ำก่อน ได้เสียกัน พระอภัยมณีกับนางเงือกเป็นครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวนะพระอภัยมณีกับนางเงือกแล้วได้เสียกันเรียบร้อยเกิดลูกขึ้นมาหนึ่งคน ลูกที่เกิดกับพระอภัยมณีกับนางเงือกชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ตอบไม่ได้ตัวละครนี้จะไม่เดินออกมา และถ้าคุณครูหาเพลงไม่ได้ก็จะไม่ได้เดินออกมาเหมือนกัน สมุทรสาครน่าจะอยู่อีกจังหวัดหนึ่งครับไปให้ครูพิพัฒน์ขี่มอเตอร์ไซค์พาไปครับอยู่ติดกับสมุทรสงคราม ชื่อสุดสุดอะไรครับ หนึ่งสองสามชื่อสุด ขอเสียงปรบมือ ต้อนรับ สุดสาคร อ่ามาแล้วครับสุดสาคร มือเป็นจังหวะ มือเป็นจังหวะหน่อย อย่าเพิ่งขึ้นเวทีอย่าเพิ่งขึ้นนะ อย่าเพิ่งขึ้นนะ มามานี้ก่อน สุดสาครก็ได้ไปเที่ยวเล่น ที่ท้องทะเลทะเลครับทะเล ไปเอาทะเลมาก่อน น้องน้องไปช่วยหน่อยน้องนักศึกษาอย่ายืนเฉยไปเป็นแม่น้ำให้หน่อย สุดสาครตอนนี้เริ่มคึกแล้วครับไปเที่ยวที่ท้องทะเลวิ่งเล่นนะครับ ทางโน้นก็คงจะรู้นะว่าผมจะเอาตัวไหนมาขอสลับให้นะ ไปวิ่งเล่นอยู่ที่ท้องทะเลนะครับ ระหว่างที่วิ่งเล่นอยู่ที่ท้องทะเลนั้น ได้ไปเจอ สัตว์ชนิดหนึ่งนะครับสัตว์ชนิดนี้ นะไปเป็นคลื่นให้หน่อยคลื่นอยู่ข้างล่างหน่อยนะต้องย่อหน่อยนะ ม้าทำไมวิ่งเหมือน จะหมดแรงวิ่งเป็นเส้นตรงไปครับวิ่งไปตรงหาตัวเองก่อน อ่าวิ่งไปเลย ร้องด้วยครับ สุดสาครก็ได้วิ่งไล่จับม้าตัวนี้เพราะอยากจะได้ อยากจะได้ แล้วก็จับไม่ได้ครับจับไม่ได้ ครูอุ๋ยไปบอกให้จับไม่ได้ครับจับไม่ได้ อ่า จับไม่ได้ สุดสาครก็ไป อยู่ตรงตรงทะเล จับไม่ได้ ไปอยู่ตรงท้องทะเล ม้าไปอยู่หาครูมุกก่อนครับ จับไม่ได้เมื่อจับไม่ได้ สุดสาคร เขาก็จะจับไม่ได้ แต่เราบอกว่าจับจับไม่ได้ เขาก็เลยไปปรึกษา พระเจ้าตา นะครับเขาก็ไปเลยไปปรึกษาพระเจ้าตา ฉากนี้เราจะได้พบกับพระเจ้าตาซึ่งเป็นพระฤาษีอยู่ที่ พระฤาษีอยู่ที่ไหนครับพระฤาษีตนนี้อยู่ที่เกาะ เกาะนี้ชื่อว่าเกาะอะไรครับ เกาะแก้วพิสดาร สุสาครหยุดวิ่งได้แล้วเดี๋ยว สุสาครหยุดวิ่งได้แล้วยืนรอพระเจ้าตาก่อนอ่ะพนมมือยกมือไหว้พระเจ้าตาจะมาแล้วฉากนี้เราจะได้พบกับพระเจ้าตาผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับพระเจ้าตาหน่อยครับ พระเจ้าตาเนี่ย ก็จะมีคาถาโอ้พระเจ้าตามา มามาสองมาสองตนฤาษีเราจะเรียกเป็นตนนะครับ ฤาษีเดินด้านตรงกลางเลยครับ เนี่ยฤาษีจะเต้นเพลงนี้นะครับ เป็นคาถา ไปตรงกลางหน่อย ไปตรงกลางหน่อย ไปนั่งคุกเข่า ต่อหน้าพระเจ้าตา วันนี้ทัพเทพรับบทหนักเลยครับคุกเข่า หมากลับไปก่อนหมากลับไปก่อน ใครปล่อยหมามาตอนนี้หมากลับไปวิ่งอ่าที่ไปอ่าขอพระเจ้าตา พระเจ้าตามองเห็นทางไหมครับ ไม่ไม่เห็นพระเจ้าตาก็บอกสุดสาคร เจ้าสุดสาคร เจ้าสุดสาครเจ้ารู้ไหมว่า หมาตัวนี้เป็นม้าวิเศษ หน้ามันเป็นมังกรตัวมันมีเกล็ดเป็นดิน เขี้ยวมันเป็นเพชร เกล็ดมันเป็นดินลิ้นแลบลิ้นออกมาพระฤาษีแลบลิ้นออกมาลิ้นลิ้นมันเป็นปานนะครับมันไม่ตายง่ายๆแต่จะต้องมีคาถาเดี๋ยวเราจะให้คาถากับไม้เท้าวิเศษว่าแล้วพระเจ้าตาก็ยื่นไม้เท้าวิเศษโอ๊ย ยื่นไปให้สุดสาครอ่าเมื่อกี้เกือบได้เรื่องแล้วไหมล่ะเกือบได้เรื่องเรื่องใหม่ละยื่น ตัวเอ๋กุมขมับแล้วเพราะว่าเกือบจะได้ไปโรงพยาบาลอ่าเอาไม้เท้ากับคาถา ไปจับม้านิลมังกรมาเป็นสัตว์ของเราเป็นพาหนะอ้าวว่าแล้วสุดสาครก็ลุกขึ้นอึ๊บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าเอาไม้ไปตีเขานะถือไปเฉยๆอ่าไปจับม้านิลมังกรอ้าวม้า ม้าอยู่โน่นอ่าม้าไปอ่าไปจับอาม้าวิ่งเลย อ่า อ่า นักเรียนนั่งลงคนอื่นนั่งลง ฤาษีขึ้นไปเลย ไม่ เมื่อไปเจอจ้องหน้ากันมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้จ้องหน้าม้า จ้องหน้ากัน ม้าก็หันหน้า แล้วสุดไหวไหมครับ ไหว ม้า
เจ้าหมา เจ้าจงเป็นสัตว์ของเรา เราจะเสกเจ้า ดังต่อไปนี้ ยกไม้เท้าขึ้น
เออวันนี้คงจะได้จบเรื่องกันแหละจี้ไปที่หัวโอ้เพียง
โอ้ เพียง
หาเชือกเลยหงอยเลยหงอย ยกแขนขึ้นงอกมืออย่างงอกอย่างงอกอ้าวขี่ไป ไปขึ้นเวที จับได้แล้ว ยังไม่ไปนะอย่าเพิ่งขึ้นนะผู้หญิงอย่าเพิ่งขึ้นนะ ระหว่างนี้ ก็มีมนุษย์คนหนึ่ง มนุษย์คนนี้เขาไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ นะครับถ้าแต่งมาถอดให้หมดเพราะว่ามนุษย์คนนี้เป็นมนุษย์ที่ ถ้าในภาษาเราก็คือเราไว้ใจเขาไม่ได้ที่ไว้ใจไม่ได้เพราะว่าเขามีความเจ้าเล่ห์ มีความเจ้าเล่ห์มากเพราะ สิเปิดเต้นให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวคุณครูจะต้องเอาผ้าออกนะชีเปลือยต้องไม่ใส่เสื้อผ้านะ อ่าขอเสียงปรบมือให้ชีเปลือยหน่อยครับโอ้ชีเปลือยคนนี้ สุดยอดเลย ชีเปลือยก็ไป ตีสนิทกับสุดสาคร ไปเลือกดูซิคนไหนเป็นสุดสาคร อ่าไปตีสนิทกับสุดสาคร แล้วก็บอกสุดสาครว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปตรงกลางครับพากันไปคุยตรงกลางเวที อ่า ชอบสุดสาครตัวนี้จังเลย ให้พูดอะไรพูดหมดเลย อ่าตีสนิทว่านี่ พูดทำไมทำมือนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปหาพ่อนะพ่อเจ้าอยู่ที่เมืองกาลเวกเดี๋ยวเราจะบอกทางให้ว่าที่เมืองกาลเวกอยู่ที่ไหนคุยกับเขาไม่ใช่คุยกับครู คุยกับคนชีเปลือยนั่น
แล้วนะข้าจะพานายไปหาพ่อ พ่อนายอยู่ทางนี้
พ่ออยู่ที่เมืองกาลเวก
พ่อนายอยู่ทางนี้
เมืองกาลเวก
ทางการเว้ย นายจะไปไหม
ไปสิครับ ไปสิครับ
ไปสิคะ ไปทางไหนเออไป
เราจะพาไป
เดี๋ยวจะพาไป
คนนั้นพูดไม่ใช่คนนี้ ตกลงใครจะพาใครไปแล้วระหว่างชีเปลือยจะพาไปหรือสุดสาครจะพาไปอ้าวว่าแล้วเมื่อสุดสาครหันหลังให้ชีเปลือย สุดสาครหันหลังให้ชีเปลือย ปุ๊บไปถึงปุ๊บชีเปลือยก็ได้จังหวะนั่นเอง เมื่อสุดสาครเผลอเผลอวางไม้ วางไม้เท้าไว้แป๊บหนึ่ง เผลอ เผลอแปลว่าอะไรครับ ครูเผลอแปลว่าอะไรครับ เผลอคือมองไปเหม่อลอยเหม่อเหม่อมากเหม่อลอยไปท้องฟ้าชีเปลือยก็เดินเข้าไปเดินเข้าไป สุดสาครก็เปิดก้าวมาข้างหน้า ยังไม่ทันเพิ่งไปหยิบเนี่ยนะรู้บอกรู้ก่อนที่จะพลาดอีกผลักสุดสาครตกเหวไป เออ ค่อยๆหน่อยอ่าแล้วชีเปลือยก็ขโมย ขโมยอะไรครับ ขโมยไม้เท้าวิเศษเพื่อที่จะควบคุมม้านิลมังกรไป ในระหว่างที่สุดสาครหล่นลงไปในเหว แต่ ยังไม่ตายทำท่าหล่นดิยังต้องทำท่าหล่นเหวมันลึกมากเหวนี่มันลึกประมาณพันกว่ากิโลเมตร ทำท่าหล่นเหวทำท่าหล่นเหวทำท่าหล่นเหว บัดเดี๋ยวดังพระฤาษีหลับยังครับ พระฤาษีที่ใส่แว่นยืน หลับแล้วพระฤาษีหลับไปแล้วบัดเดี๋ยวดังงังเงงวังเวงแววใครท่องได้ สะดุ้งแล้วช่วยกันดิเหลียวแล สะแงหาเห็นโยคี เห็นโยคี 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 ขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพา คนนั้นประคองชีเปลือยประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพตสอนแล้วทีนี้สอน อ่านะอ่าแล้วสอนหันหน้าไป คุกเข่าลง แล้วสอนว่าอย่าไว้ อย่าเอาไปตีตรงหัวเขานะ เอาทางนี้ดีกว่าเออ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์เด็กๆท่องได้ไหม มันแสนสุด ลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในชี้ไปที่ชีเปลือยน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานหันไปสอนต่อบิดามารดารักมักเป็นผล เหนื่อยที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้ใครรักรักมั่งชังชังต่อ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานหนา ชี้ชี้ที่กระหม่อมเลยรู้รู้รู้สิ่งใด ไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ยังไม่จบจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด ยกไม้เท้าขึ้นมาจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นหนักหนา พอเสร็จคำสำแดง แจ้งวาจา ไม่ใช่แจ้งวาจาแจ้งคดีบทเพี้ยนแล้วรูปโยคีก็หายเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรูปโยคีเดี๋ยวไปบอกให้เขาหายวับรูปโยคีก็หายวับไปกับตา อ่าผมเหรอครับก็ผมนั่นแหละเป็นโยคี อ่าขอเสียงปรบมือให้โยคีหน่อย อ่ายังมีอีกเหรอ แขนคล้องแขน อ่า อ่าขอเสียงหน่อยครับ ตัวสุดท้ายพระอภัยมณีไม่ได้มีมเหสีแค่สองคนสามคนมีตั้งหลายคน พระอภัยมณีมี ไปไหนนะ ขอไปรับเมีย พระอภัยมณีมีผีเสื้อสมุทรแล้วมี นางเงือกแล้ว นอกจากนั้นก็ยังมีวันนี้เราไม่มีนางละเวงมาใช่ไหมนางละเวงวันลาไม่มีแต่ว่ามีนางสุวรรณมาลี พระอภัยมณีก็ไปรับภรรยาอีกหนึ่งคนชื่อนางสุวรรณมาลีอ่าขอเสียงปรบมือต้อนรับนางสุวรรณมาลีตัวสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวมีมอบรางวัลอีกนะครับท่านรอง ขอเสียงปรบมือให้ตัวละครทุกตัวหน่อยครับผม เดี๋ยวลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็คณะครูทุกท่านนะครับขึ้นมาบนเวทีถ่ายภาพกับตัวละคร
ท่านสุนทรภู่ยอดกวีชาวไทย ชื่อเสียงก้องไกล ไปทั่วโลกา ชาวต่างชาติต่างวัฒนธรรมต่างภาษา เขารู้ค่า ว่าเป็นยอดกวี เรื่องของ